สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 74 จากเมื่อวานนี้ 60 จากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ 30 กว่าๆนะครับ วันนี้ข่าวใหญ่ข่าวดังแน่นอน ข่าวเกี่ยวกับ Microsoft ระบบล่ม ศูนย์ข่าวไทย PBS รายงานนะครับ วุ่นทั่วโลก Microsoft ระบบล่มทำสนามบินธนาคารหุ้นปั่นป่วน Major Online รายงานนะครับ Microsoft ออกโรงแจง Windows ล่มมาจากปัญหาซอฟต์แวร์อัปเดตหรืออัปเดตซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้มาจากระบบปฏิบัติการของ Microsoft แต่มาจาก Third Party ของ Microsoft ที่ชื่อ CrowdStrike นะครับ แล้วก็ข่าวสดรายงานนะครับ ปั่นป่วนทั่วโลก Microsoft ระบบล่ม สายการบินโรงพยาบาลในไทยกระทบด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวที่ทุกสื่อข่าวทั่วโลกรายงาน ผลกระทบมีทั่วโลก โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สนามบิน สถานีรถไฟ ธนาคารบางแห่ง ATM บางแห่งนะครับ ข่าวเขาบอกอย่างที่เรียนนะ ต้นเหตุมาจาก Cyber Security Software ของ Third Party ที่พออัปเดตปุ๊บเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Blue Screen of Death นะครับอย่างที่เห็นในภาพนะ ก็ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า หรือ Bitcoin คือทางออกนะ เพราะถ้าเกิดมันมีการโจมตีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือมันมีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นเนี่ย ระบบการเงินได้รับผลกระทบแน่นอนนะ แต่เมื่อคืนเราเห็นแล้วนะตั้งแต่มีข่าวออกมา Bitcoin Network ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ เหตุผลที่ Bitcoin Network ไม่รับผลกระทบเพราะอะไร Bitcoin รันบน Blockchain รันบน Decentralized Digital Ledger ซึ่งระบบมันอยู่ทั่วโลก มันไม่เหมือนระบบ Centralized ที่แบบ ถูกโจมตีที่เดียววินาศสันตโลไปทั่ว นะครับ ทีนี้ คำถามที่ผมถูกถามประจำตอนที่เริ่มทำช่องใหม่ๆเนี่ย คำถามที่ว่าพี่ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตมันล่มล่ะ เกิดอินเทอร์เน็ตมันล่มแบบทั่วโลกทุกที่ดาวเทียมด้วยเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin จะเกิดอะไรขึ้นกับ Cryptocurrency นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าถามใคร แต่ถ้าถามผมเนี่ย ผมไม่ห่วงเรื่องคริปโตแล้ว ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตล่มแบบล่มทั่วโลกจริงๆเนี่ยเพื่อนๆ สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือ น้ำอาหาร ยาให้พ่อแม่ปู่ย่าเรา แล้วก็อาวุธนะวิทยุสื่อสาร วิทยุ AM FM อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องอื่นเนี่ยผมจะไม่ห่วงเลย เพราะเรานึกภาพ domino effect ที่จะเกิดขึ้นแบบทุกระบบในชีวิตประจำวันทุกวันนี้มันรันบนอินเทอร์เน็ตนะถ้าอินเทอร์เน็ตล่มจริงๆเนี่ย มันวินาศสันตโลแน่นอนนะมันจะเป็นทุกคน จะต่อสู้เพื่อการมีชีวิตรอดนะเราจะเห็นรถถังทุกหัวมุมเมืองทั่วโลก เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้เกิดจลาจลนะครับ แต่ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตมันล่มบางพื้นที่อันเนี้ยไม่มีปัญหา อันนี้คือ เรายังฟังก์ชันได้ เรายังใช้ชีวิตอยู่ได้นะ ส่วนบล็อกเชนคริปโตไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตล่มพร้อมกันทั่วโลกเนี่ยคริปโตเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะ การ validate มันจะไม่เกิดขึ้นนะ มันจะไม่มีการ จดบัญชีอะไรทั้งสิ้น มันเหมือน ถ้าเราพูดถึงสุวรรณสุวรรณที่แบบจดความดีไว้บนแผ่นทอง จดความเลวร้ายไว้บนบัญชีหนังหมาเนี่ย มันจะหยุดการจดทุกอย่างนะครับ แต่ถ้ามันมีอินเทอร์เน็ตบางพื้นที่ยกตัวอย่างว่าประเทศไทยไม่มีอินเทอร์เน็ตสปป.ลาวมีอินเทอร์เน็ตเนี่ย สมมุติผมจะ ซื้อของด้วย Bitcoin นะผมจะซื้อน้ำมัน100 ลิตรจากนายขอเนี่ย ผมสามารถ ส่ง transaction นั้นไป validate ที่สปป.ลาวได้ว่าเนี่ยผมเนี่ยโอน Bitcoin จำนวนเท่านี้ให้กับนายขอ มันก็จะไป broadcast transaction ที่สปป.ลาวหรือที่ที่มีอินเทอร์เน็ตนะการ broadcast ก็เหมือน สถานีวิทยุที่ประกาศว่านายบอลได้โอน Bitcoin จำนวนเท่านี้ไปให้นายขอเรียบร้อยแล้วนะ validator ที่มีอินเทอร์เน็ตก็จะ validate นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่เรียนถ้ามันแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตทั่วโลกเลยเนี่ย อันนี้ผมนึกไม่ออก อันนี้เราไม่ได้พูดถึง layer 2 solution อันนี้เราพูดถึงแบบ main chain ทั้งหมดเนี่ย ผมว่ามันต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวดีเกี่ยวกับ Ethereum ETF นะเช้าตรู่ที่ผ่านมามีข่าวว่า Van Eck Invesco Fidelity 21 Shares และ Franklin Templeton เตรียมที่จะเปิดการซื้อขาย Ethereum Spot ETF ในวันที่ 23 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ นะรายงานข่าวโดย watcher.guru ซึ่งตรงนี้แน่นอนเป็นข่าวดี และก็เป็นข่าวที่ สายซิ่งต้องเตรียมตัว เพราะการ buy the rumor sell the news มันต้องเกิดขึ้น ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนนะครับ แต่เราต้องมองระยะยาว เราอย่าไปมองวันต่อวันนะ บางวันบางทีมีข่าวดีเพื่อนสมาชิกถามมาพี่ทำไมไม่เขียวทำไมมีข่าวร้ายไม่แดงนะครับ เช่นกันในเชิงเทคนิคเนี่ยบางทีกราฟสวยๆ เอ๊ะทำไมอยู่ดีเจ้าเท เจ้าเทตอนกราฟสวยนะครับ เพราะนั้นมองแบบมุมกว้างมองแบบภาพรวมนะครับEthereum หรือราคา ETH เนี่ย 4 ปีที่แล้วอยู่ 3-4 พันกว่าบาท ทุกวันนี้ล่อไปเกือบ130,000นะ เพราะนั้น อดทนรวยมองระยะยาว วางแผนแบบ สร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่รวยสัปดาห์นี้ไปจนสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม